มาพี่น้องสบายดีเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ปี้งหม่ำ ปิ้งสะกอก ปิ้งหม่ำปิ้งสะกอกมาเด้อมาเด้อ หุงข้าวเจ้าฮ้อนๆข้าวนำแม่เด้อ อดกินข้าวเหนียวก่อนกินข้าวเจ้าก่อน ทำใส่บาง ถอกท้องเมื่อกี้นี่ <laughs> มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ สบายดีปีใหม่เนาะวันสงกรานต์ อยู่ดีมีแห้งหมดทุกคู่ทุกคน ไปมาทางใดกะตลอดปลอดภัยสุขกายสุขใจเนาะ ดินปีใหม่ให้มีความสุขในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เนาะ เงินไหลนองทองไหลมา <laughs> โชคลาภ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ แม่หมอนให้พร ปิ้งหม่ำ นางลุงก็บ่อยากตาเมฆก็ยังบ่อยาก กินอิหยังน้ำลุงเผ็ดเพิ่นกินไก่กินอิหยัง กินน้ำลุงเผ็ดหมดมื้อ คนเขาซุมเจ้าอยู่ของ ไปกินปะ ไปกินข้าวซุมเจ้าปะ ไม่เอาก่อน บ่จักแนวสิกินจักสิกินหยัง อยากกินลวกผักก็ยันพิษท้อง สงกรานต์ปีนี้บ่เห็นม่วนอีหยังบะ แม่หมอนไปซื้อข้าวบางทีนี่ บ่เห็นคนหดน้ำหดในอิหยังเลย เขาก็ม่วนอยู่เฮือนไผเฮือนมัน เปิดตู้กินเบียร์ ลมหมดมื้อเลย แดดอยู่หักแต่ลม ฝนนี่จะมันไปตกอยู่ไสเนาะ บ้านแม่หมอนบ่มีฝนนะ กินข้าวเลย
ร้อนจ้ะ
ปิ้งหม่ำ
ได้นายขายไปขายเบียร์บ่
ขายเบียร์เงินไม่น้อยพุ่น
เบียร์บัญชีเบียร์ขาย
อืม
เออ
เบียร์ขาย
ขายมือนี่บ่
ก็ขายกินกันแต่เมื่อวาน
โอ้ ดูไปกินเลย อ่าหยอกหยอกโก้ก็เออเวียน เวียนมาหยอกเวียนมาหยอกหยอกแล้วกันลุกแล้วก็เงียบเปียกเท่าไหร่ เลิกกัน
เจ้ามาบ่เห่าเนาะคนอื่นมาเห่าเลย
เอาเรื่องเขาเอาเขาเอิดมากระยุด
เห่าทักทายซื่อๆเห่ากันมันบ่ได้เห่าจะครบดอก
ตาย ตาย จูด มันไปลงถ่านจูดถ่าน
ตัวทานอีกแล้วบ่
เออก็จูดแล้วจูดตะวัน แล้วเอามือพระมือพระนะ
เมื่อแล้วข่อยยังบ่สำบาย ยังวินวินเวียนเวียนบ่อยากไปใส่
เฮ้ยจะวัดไปเลย
วินหัวจะขี่รถ
ไอ้ไอ้เนี่ยขายกันนะบนน้อยจะขายบ่
เขาก็เล่นน้ำกันอยู่หันเลยหน้าบ้านนั่นนะ
เออแต่เห็นอยู่อย่างนั้นต้มยังไง
ต้มกระดูกหมู น้ำข้าวเปียก อยากกินก็กินเลย
อืม อยู่
จักกินแล้วก็กินแล้วข้าวก็เขาก็หนึ่งห่อนๆในจิตนะ จักกินน่ะ
โอ้กินแต่กินแต่บ้านก็คือเลยบ่
นางนินนางอ้นน้อย ไปอีก
สคันโทษเจ้าว่าวัน
ออกเงินกันซื้อเบียร์ซอยน้ำมันล่างหนึ่ง โถ
เขาบอกสิมามื้อนี้ป่ะมาหรือเปล่านี่ไง มันคืออะไรเนาะเราขึ้นมาเจ้า มามื้อนี้แล้วนี่ไง เอาเงินมาแม่มือนี้แม่ มันตายแม่นบ้าง
หืม
มันตาย
ใช้จ่าย
อะตุ้ย
อาตุ้ย
อืม อะตุ้ยน้องเมียรอบบ่แม่นบ่มา
เพื่อนเขาล้อมเห็นบ่
อยู่บนใต้เพิ่น
อยู่บ้านใต้
เรื่องอะไรบ่
บักอากุ้ยบักอากุ้ยฮะ
เออ เห็นอยู่ระดับอยู่เห็นขี่รถไปเก็บเหล็กอยู่
เขาเอิ้น เขาเอิ้นมันอากุ้ยอากุ้ย มันไม่เมียอยู่บ่
เอามีเมียแล้วก็ปะกัน
เขาเก็บสมาคมแล้ว
เหงา
ตายมื้อนี้บ่
ไปเข้าเนาะหาโมงอยู่ เอาเราจะเก็บมืออยู่ไม่ได้ไงเอาไป
อาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ส่องแม่หมอนเด้อโอเคบาย